ครั้งนั้นไม่ผ่าน <laughs> ทำไมไม่ผ่าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องไปกับหญิงนะ วันนี้หญิงจะมาแชร์ประสบการณ์การยื่นวีซ่า US ทำยังไงให้ผ่านจากประสบการณ์ของตัวเอง ยื่นเอง2ครั้ง นะคะ ยื่นของตัวเองนะ2ครั้งไปสัมภาษณ์แล้ว2ครั้ง แล้วก็ ทำให้คนอื่นด้วย อันดับแรกเลยนะ หญิงเคยยื่นวีซ่า US มาแล้วเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย เมื่อสักปี 2018 4 ปีที่แล้วไหม ครั้งนั้นไม่ผ่าน <laughs> ทำไมไม่ผ่าน ต้องมานั่งคิดทบทวนนะ ว่ามา list รายการเลยว่าทำยังไงไม่ทำไมถึงไม่ผ่าน แต่ว่ารอบ2ก็คือหญิงทำเมื่อปีที่แล้วนะ ไปสัมภาษณ์เมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว ผ่าน ไม่ถึงผ่าน อ่ะ เรามาดูกัน อันดับแรกเลยนะ การกรอกข้อมูล DS 160 คุณต้องกรอก เอาเป็นว่าตรงตามความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด ทำไมถึงใช้คำว่าให้ได้มากที่สุด คือบางอย่างมันก็ไม่ต้องลงก็ได้ไหม เพราะถ้าเรามองว่ามันอาจจะไม่ผ่าน นึกออกไหมคะ มันอาจจะไม่ผ่าน นะ แล้วก็ กรณีที่คุณให้คนอื่นกรอกให้ ไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่ เป็นเพื่อน หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ด้วย จ้างเขา ไม่มีเวลากรอก ไม่มีเวลาทำ หรือภาษาอังกฤษเราไม่ เขาเรียกว่าไงเดียไม่แข็งแรงพออะไรอย่างเงี้ย เราให้คนอื่นกรอกให้อย่างเงี้ย คุณจะต้องศึกษา DS 160 ด้วย คือคุณต้องดูข้อมูลที่เขากรอกทั้งหมด กรอกถูกต้องไหม ตรงตามความเป็นจริงแค่ไหน แล้วก็เขากรอกอะไรบ้าง คุณต้องรู้นะคะ รู้ยังไง อย่างเช่นว่าเขากรอกเรา ท่องเที่ยว โรงแรมเราก็ควรจะรู้ไหมที่เขากรอกไปอ่ะ หรือเมืองที่เขาลงให้เราอ่ะ ลงเมืองอะไร ไปที่ไหนอ่ะ ไปฟลอริดาหรอ ไป ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราต้องรู้ นึกออกไหมคะ อันนี้กรณีให้เขากรอกให้นะ เราต้องรู้ข้อมูลตรงนั้น แล้วก็เรื่องของอาชีพ การงาน การเงิน หรือกรณีไปเยี่ยมเยียน ไปหาเพื่อน คุณจะต้อง รู้ข้อมูลของเพื่อนให้ได้เยอะที่สุด ทำไมนะเหรอ เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไว้แชร์ทีหลังนะคะ อันดับ2คือการสัมภาษณ์ เนี่ย อันเนี้ยสำคัญ คือการสัมภาษณ์นะ จะบอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาสัมภาษณ์เราอะนะคะ จริงนะ เขาคงไม่ได้มาอ่านข้อมูลก่อนหรอก เพราะว่าคนมันเยอะมาก แล้วเวลาเราไปนะ เจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์นะ มีหลายคนนะ มีหลายช่อง น่าจะ 5-6 ช่องขึ้นอ่ะ อะฮะ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอคนไหน จะเจอช่องที่1 เจอช่องที่2 ช่องที่3 หรือช่องที่5 อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะไม่ได้มาดูข้อมูลเราเบื้องต้น เขาจะดูจาก DS 160 เท่านั้น เพราะฉะนั้นคำถามเนี่ย พอเขาอ่าน DS 160 เราปุ๊บเนี่ย เขาก็จะยิงคำถามมาหาเรา ซึ่งคำถามเนี่ย ก็จะจาก DS 160 ทั้งนั้นแหละ แล้วก็คำถามเนี่ย ส่วนมากเขาจะถาม คุณทำงานอะไร คุณทำงานที่ไหน ทำงานที่นี่เหรอ ทำงานกี่ปีแล้ว ตำแหน่งอะไร แล้วก็คุณจะไปทำไม นึกออกไหมคะคุณจะไปอเมริกาทำไม ถ้าเกิดว่าคุณจะไปที่ไหนบ้างคุณ plan ว่ายังไง ทำไมถึงอยากไปเขาจะวนคำถามอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยก็คืออย่างที่บอกแหละก็คือ การสัมภาษณ์ซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะกรณีที่คุณไม่ได้ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอังกฤษคุณไม่แข็งแรงคุณสามารถพูดไทยได้เลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาพูดไทยกับเราได้แต่ถ้าเราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ฟังเขาเข้าใจ ตอบได้คุณก็ พูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษเลยเพื่อสร้างความ เชื่อมั่นให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราว่าเออมันไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันพูดภาษาอังกฤษได้มันคงเอาตัวรอดแหละ หรือ จะภาษาไทยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะภาษาไทยได้เลยนะคะแล้วก็ ให้คุณศึกษา นิดนึงว่าเขาจะถามอะไรมาบ้างซึ่งอย่างที่หญิงแชร์ให้ฟังเขาจะถามประมาณนี้เพราะฉะนั้น ก็จะมี2อย่างส่วนเอกสารที่เราจะต้องเตรียมนะคะเอางี้จากที่ไปสัมภาษณ์มา2ครั้งแล้วเนี่ย เขาไม่ขอดูเอกสารอะไรเลยอะเตรียมค่ะแต่จำเป็นต้องเตรียมเนื่องจากว่าเกิดอยู่ดีเขาขอขึ้นมาจะทำยังไง ขอ statement เราขอดู statement อยู่หน่อยคุณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนังสือรับรองการทำงานแผนการท่องเที่ยวคุณไปไหนมาบ้างบางทีเราอึกอักอึกอักตอบไม่ได้แล้วก็ยื่นแผนการท่องเที่ยวเขาดูไปเลยเกิดเขาถามแผนการท่องเที่ยวเราว่าคุณไปทำอะไรไปทำไมไปช่วงวันไหนพักที่ไหนเราอาจจะยื่นแผนการท่องเที่ยวเขาได้เลยเขาจะเอาไม่เอาไม่รู้ละยื่นไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเอกสารคุณก็ต้องพร้อมไปด้วยนะคะซึ่งก็จะมีในเรื่องของบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารส่วนตัวนะคะใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล สูติบัตรลูกคุณจะเตรียมไปให้พร้อมแล้วกันขอไม่ขอไม่รู้ฉันเตรียมไปให้พร้อมเป็นภาษาอังกฤษนะคะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ statement นะคะ6เดือนย้อนหลังแล้วก็ควรจะขอก่อนวันไปยื่นวีซ่า7วัน อย่าไปขอก่อนล่วงหน้าเป็นเดือน2เดือนมีนัดวันที่1กุมภาคุณมาขอเอาวันนี้เดือนตุลาอย่างเงี้ยมันนานเกินไปค่ะมันไม่อัปเดต สมมุติคุณมีนัดคิวสัมภาษณ์เดือนกุมภาวันที่1กุมภาคุณก็ควรไปขอสักประมาณวันที่22 23 24เดือนมกราอะไรประมาณอย่างนี้ หนังสือรับรองการทำงานถ้าคุณทำงานเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมเตรียมความมั่นใจในการตอบคำถามเอกสารให้พร้อมนะคะ ทีนี้เอาละหญิงจะมาแชร์2ครั้งที่ไปสัมภาษณ์มาเป็นยังไงบ้าง ครั้งที่1ที่ไปมานะคะเมื่อปี 2018 หญิงบอกว่าไปพักกับเพื่อน นี่คือประเด็นที่1แล้วนะไปพักกับเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้คิดว่าตัวเองไม่ผ่านครั้งนั้นเนี่ยก็คือ การตอบคำถามเพราะเขาถามว่าคุณไปพักกับเพื่อนเพื่อนคุณ เป็นใครรู้จักกันมานานแค่ไหน หญิงก็บอกว่าเป็นเพื่อนรู้จักกันมา20กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยเรียน มัธยมเรียนม.ปลายเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เขามีลูกมีครอบครัวแต่งงานถูกต้องนะที่นู่นลูกโต3คนแล้วโตจนจะ20แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่า เพื่อนคุณทำอะไรเราก็บอกเพื่อนเราเป็นแม่บ้านสามีของเพื่อนคุณทำอะไร คือเราเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้แหละเราดันถามข้อมูลเพื่อนมาน้อย เรารู้แค่ว่าแฟนเพื่อนเป็นทหารถามว่าเป็นทหารแล้วเขาก็ ดูในคอมพิวเตอร์ใหญ่เลยนะเขาสามารถเช็คได้อะเพราะว่าเราใส่ที่อยู่ของเพื่อนเราไปด้วยไงอ้าวเหรอ เขาเป็นทหารเหรอใช่แต่จริงๆแล้วอะคือแฟนเพื่อนเป็นทหารก็จริงแต่เขาเหมือนไม่ได้ออกรบนะเหมือนปลดประจำการ <tsk> จะว่าปลดก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะคืออยู่ประจำออฟฟิศอะ อยู่ในค่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ออกไปสนามรบอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เขาก็ถามเขาถามวนนะถามเงี้ยคุณไปทำอะไรที่อเมริกาเราก็บอกว่าเราอยากไปเที่ยวเราอยากไปเปิดหูเปิดตา อะฮะแล้วก็บอกว่าคุณไปพักกับใครเราไปพักกับเพื่อนเราก็ตอบคือเขาถามวนจนเราตอบว่าไปเที่ยวตอนแรกเราตอบไปเที่ยวใช่ไหมเปิดหูเปิดตาเขาถามอีกนะเขาถามคำถามเดิมว่าคุณไปทำอะไรแล้วเราก็ตอบว่าอ๋อฉันไปเยี่ยมเพื่อนฉันไปเที่ยวแล้วไปเยี่ยมเพื่อน อันนี้คือหลงตอบว่าไปเยี่ยมเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ สักพักเขาก็ติ๊กๆๆๆคือดูในคอมแล้วเขาก็ยื่นพาสปอร์ตกลับ วีซาคุณไม่ผ่าน อึ้ง อึ้งกิมกี่คือครั้งแรกมั่นใจมากมั่นใจแบบมั่นใจมากว่าตัวเองต้องได้เพราะว่าหน้าที่การงานเราถือว่าหน้าที่การงานเราโอเคอะก็เงินเราโอเคอะผ่าน Payroll ระบบ Payroll เงินเดือนดีอะไรอย่างเงี้ย มันต้องได้สิ การตอบคำถามแล้วเราคิดว่าการตอบคำถามเราพลาดแล้วอะฮะเอออันที่2พาสปอร์ตคิดเองนะพาสปอร์ตคือพาสปอร์ตขาวขาวคือยังไงคือไม่เคยบินเลย ไม่เคยใช้พาสปอร์ตบินไปต่างประเทศเลยมันก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งทำให้เราไม่ได้ นะคะข้อที่3ก็คือบอกว่ามีคนรู้จัก เนี่ยเราก็ไม่รู้นะหลายๆคอมเมนต์ที่เคยแบบคนมาคอมเมนต์หรือมารีวิว เขาบอกหลายๆคนเลยว่าอย่าบอกว่ารู้จักคนเออมันจริงหรือเปล่าวะ เออมันอาจจะจริงก็ได้แล้วเราก็คือ มันยังไม่แต่งงานนะคะเราลงว่าโสดไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่เราคิดเองว่าครั้งแรกคือเราไม่ผ่าน ทีนี้ผ่านไป4ปี ไปยื่นปีที่แล้วใช่ไหม ครั้งนี้ผ่าน เจอผู้ชายสัมภาษณ์ครั้งแรกหญิงผิวสีสัมภาษณ์รอบนี้เป็นผู้ชายสัมภาษณ์นางก็สัมภาษณ์คล้ายๆครั้งแรกเลยถามคำถามเดิมเลยคุณทำงานที่ไหนตำแหน่งอะไรทำไมคุณถึงอยากไปเที่ยว นี้หญิงลงว่าหญิงไม่รู้จักใครนะ ไปเที่ยวคนเดียว ทีนี้เขาเลยบอกว่า เอ้า ทำไมครั้งที่แล้ว คุณบอกว่าคุณมีเพื่อนที่นั่น เฮ้ย เขาเห็นทุกอย่างนะ เขามีข้อมูลเดิมของเรา เขาจะเปิด น่าจะเปิดเปรียบเทียบกันอะ DS 160 ว่า เอ้า ครั้งก่อนคุณบอกคุณมีคนรู้จักที่นั่นนี่ ทำไมครั้งนี้คุณบอกคุณไม่มี คือเขาจะถามเลยนะว่าคุณรู้จักคนที่นั่นไหม เราบอกเราไม่มี ครั้งที่สองเราบอกเราไม่มี เขาเลยถามย้อนกลับ เราเลยบอกว่า ใช่ ฉันรู้จักเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าด้วยโควิดเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะ แต่ฉันยัง follow Facebook เขาอยู่ หญิงก็ตอบไปอย่างนี้เลยนะ หญิงก็สักพัก เขาก็เลยโอเค คุณได้วีซ่า คือบทจะง่ายก็ง่ายมาก คือถามก็ไม่ได้ถามแบบเยอะ ก็ถามเหมือนคำถามเดิมแหละ แต่พอเราบอกว่าเราไม่รู้จักใคร แต่เขาก็ย้ำนะ เขาก็ถามเพราะว่าครั้งก่อน ครั้งแรกเราบอกเรารู้จัก ส่วนครั้งสองเราบอกเราไม่รู้จัก เขาก็จะมาถามไงว่า เอาทำไมครั้งนี้คุณไม่รู้จักใครแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะมีข้อมูลเก่าทั้งหมด นะคะ ข้อมูลครั้งแรกที่คุณเคยขอแล้วไม่ผ่าน ข้อมูลครั้งที่สองเขาจะดูตาม DS 160 ที่คุณกรอก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอย่างที่หญิงย้ำไง คุณต้องรู้ข้อมูล DS 160 ให้ได้ จำให้ได้ว่าคุณกรอกอะไรไปบ้าง หรือให้คนอื่นกรอกให้เขากรอกไว้ยังไงนะคะ ก็เลยจะมาฝากว่า คนที่กำลังจะขอวีซ่าอเมริกา แชร์ไว้เป็นประสบการณ์เผื่อหลาย ๆ คนจะนำไปใช้ว่าฉันจะทำยังไงให้ผ่าน ติดขัดตรงไหนอยากให้หญิงช่วยนะคะ สามารถทักมาได้เลย หญิงจะทิ้งอีเมลไว้ใต้คลิปนี้นะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ หรือถ้าอยากให้ช่วยในเรื่องของการทำวีซ่าก็สามารถทักสอบถามมาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปกับหญิง บ๊ายบาย